ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับมากับรถตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Civic EK นะครับ1997นะครับ สภาพก็สวยๆเลยครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม นี่นะครับรถจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าหลัง Mac TE 37นะครับ รถยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่นะครับผม นี่สียังสวยๆอยู่เลยครับ สีไม่ใช่สีออกฟ้าๆนะครับ ฟ้าน้ำทะเลนะครับสี นะครับอันนี้นะครับเลขทะเบียนสวยครับ4576นะครับ นี่ครับ รถสวยทั้งสองฝั่งนะครับ ข้างนี้ก็สวยนะครับสีสวยนะครับแต่พอดีติดรถไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ สีสวยนะครับ นี่นะครับด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผม ครับรถด้านนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผม กระจกสวยๆเงาๆนะครับหลังคาใสๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ชมข้างๆนะครับข้างๆนี้สวยเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ดูครับ สวยหมดเลยนะครับสีฉ่ำๆเลยนะครับผม นะครับผม แผงประตูสวยนะครับ นี่ดูครับใหม่ๆ นี่ครับ คอนโซลที่สวยนะครับ ใหม่ๆนะครับกิ๊บๆเลยนะครับสภาพ สวยมากนะครับคอนโซล ดูครับช่องเชิงนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ภายในไม่มีขาดนะครับดูครับ ดูนะครับ ดูนะครับแผงประตูข้างบนนะครับหลังคาสวยๆเลยนะครับ แผงสวยมากนะครับ หลังคาดูข้างหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันนะครับผม เบาะสวยมากนะครับภายในสวยๆกิ๊บๆใหม่ๆเลย ครับ เบาะหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ ใหม่ๆเลยนะครับผมสภาพนี้หายากนะครับ ไม่ได้มีบ่อยนะครับผม นี่ครับโอ้โหภายใน ใหม่นะครับ สภาพโอ้โหหายากนะครับสภาพนี้ คีนๆเลยนะครับใสสะอาดนะครับ เบาะนุ่มๆเลยนะครับเนี่ยเบาะ ใหม่ๆเลย ผม เดิมๆนะครับ นี่ครับค่าเดิมๆ เดิมเลยนะครับ มาร์คเดิมทุกอย่าง นี่ครับ นี่ครับ ลองกันดูนะครับผม นี่ครับ ทีเดียวนะครับชึ่งเดียวนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับวิทยุติดนะครับแอร์เย็นฉ่ำ นะครับเดี๋ยวดูเครื่องกัน นี่ครับ เครื่องสวยเลยนะครับผมนิ่งๆเลยนะครับผม นี่ หายห่วงนะครับเครื่อง กิ๊บๆไม่มีดังนะครับ เดิมๆเลยสวยเลยนะครับผม ดูคานดูอะไรเดิมๆสวยหมดนะครับ เดิมเลยสีเดิมนะครับนี่เดิมเลยนะครับสี ทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม คานหน้าเดิมหมดทุกอย่างนะครับนี่ สภาพ กิ๊บเลย ฝาข้างบนนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ระบบไฟติดครบนะครับผมเครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เครื่องแน่นๆครับผม รถมีทรงนะครับผมสวยๆใสๆเลยนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม นี่ครับรถสวยมากนะครับทรงสวย เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้พบกันกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้ก็เป็น รถเข้าใหม่นะครับเป็น EK นะครับ1997นะครับ สีออกฟ้าครามนะครับผมรถสวยนะครับรถใช้น้ำมันล้วนนะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับผมรถคันนี้นะครับภาษี65นะครับขาด1ปีนะครับแค่1ปีต่อให้1นะครับ รถภายในสวยมากนะครับภายนอกสีสวย 95% เลยไม่มีรอยริ้วแตกนะครับผมสภาพใสๆเลยนะครับผมรถสีสวยมาก ช่วงล่างพอได้นะครับไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่มีดังไม่นะครับผมอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับจุกจิกตามอายุการใช้งานนะครับผม เครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมเดินทางไกลสบายเลยนะครับตัวนี้ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผม รถมีทรงนะครับล้อ TE นะครับ พร้อมยางนะครับ ลิ้นหน้านะครับ ท่อนะครับผมมีให้ครบภายในสวยแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะนะครับผม วิ่งดีนะครับรถคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าหมดทั้งคันนะครับผม ใครที่หารถใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับตอนนี้นะครับลดราคาเหลืออยู่ 69,000 นะครับผม มาเอาได้เลยนะครับผมหรือจะให้จัดส่งทั่วประเทศมีนะครับผมใครที่สนใจนะครับ 080-073-3492 นะครับมาได้เลยนะครับผมหรือจะใช้จัดส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับถ้าโทรมานะครับผมรถทุกคันเราคัดมาให้หมดแล้วนะครับผมการันตีได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับคันนี้ไม่มีเจ้าของใครที่สนใจมาเอาเลยนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คันหน้านะครับสวัสดีครับ